อากงจะมารายงานว่างานกากาชาดอ่ะต่อต่อกากาชาดคุยกับตัวนะครับ หลงจ้งอูซิวไหลจับซาบ่วงบัว นะครับแล้วก็วันสุดท้ายนะครับครอบครัวกิจชัยนุกูลเนี่ย นะครับได้ทำโรงทานอีทำบุญมาโง่ชยงึ่งครับ ทำบุญมาแล้วก็เลยซื้อซาลาเปาทำเฟรนช์ฟรายปรุงโหหนังที่ไหลไหลไปไปไปในศาลครับแล้วก็คนไปคนมาครับ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
อากงขีด
บุญ
อ่ะเฮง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 นะครับอากง แล้วก็ อากงครับอยากจะให้อากงนี่อันนี้เดี๋ยว อากง อันนี้เจิมที่ก่อนอันนี้ อันนี้ครอบ ครอบครัวผม แล้วก็เพนติ้วเนี่ยอันนี้ อันนี้ผีวัววัววัวได้ทั้งหมด เยอะอากงโจยเลย ไอเพียมบุงหลงหลงจ้งจีชื่อมั่วเพียมบุงอู อ่าหลงจ้งไก่จี้นะอากง หลงจ้งไก่จี้นี่หลักบวงฉิกโชยเจ็ดแปด ซาซาจะบอบอซึ่งโง่โง่โง่โชยงึ้งนะ
ห่อ
พ่อ
อ๋อ อ๋อ อากงครับเอ่อ โบโบอยู่ไหนจะให้อากงเจิมโบ โบแดงอยู่ไหนผ้าแพร
บัวแดงเอาไว้ไหน
โบแดงอยู่ไหน
ผ้าแพรอยู่ไหนจะให้อากงเจิมหน่อย
กำลังตั้งสมาธิ
ผ้าแพร
โอ้
มักเสียบเดี๋ยวอี
ไม่อีกำลังนั่งสมาธิกับต้นเฉย
อีอีอีเราจ่อเต๋าอ่ะอากงอีเราจ่อเต๋าอ่ะ
ตั้งสมาธิ
อ๋อ
ครบสาม
เอา
ไปขับรถ
อันอีกอันนึงไปไหนมา
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเอามาที่ทำทั้งสามแล้ว
กระด้งน้องฮอนกระด้ง มันมีแค่นี้นะ
ไม่มีสามอันบอก
เดี๋ยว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 
ไม่รู้หนูเห็น ได้
ได้
เซ็ง
เซ็งเต๋า
เต๋า
ได้เสียงเต๋าเอ้าไหนยูยูทำมาสามอันไหมเหรอ
นะ
ค่ะทำไว้สามอันแล้ว
แล้วทำไมเหลืออยู่สองอัน
ไปดูหาดู
ไม่เป็นไรอย่างนี้อากงเจิมอย่างอย่างอื่นไว้ก่อน
อยู่ตรงเบาะการทหารเนี่ย เปิดอันนี้ขึ้น
ฮะ
อยู่แถวๆที่เก็บอัลบั้ม
เปิดระหว่างเบาะอะ
อา อาอากงจะให้อากงโทยนี่ก่อน
ตรงไหนอ่ะ มีให้เขาไปเอา
อยู่ในรถก่อน
อากงดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอากง
อยู่ในรถเกาหนึ่งรถโกหนึ่ง
อาอากง
ไม่ต้องเลยเข้าไป
วันนั้น คือเหล่งหงอ่ะปังต่อไก่
ไปเลย
วัวไก่ห้าง
ไปเลย
พ่อถูกต้องนะอากงนะ
มีแข็งแล้วนะ
เหล่งหงปังวัวห้างนะอากง
สิบล้อ
นี่ฮะ อากงครับมันจะแซครับ วันที่ก่อนจะตรุษจีนเนี่ยวันที่ตรุษจีนอากงสั่งบอกว่าให้กิเชาะสัมภเวสีเนี่ย วันพระเนี่ยไม่ให้ผมไหว้แล้ววันตรุษจีนเนี่ยแล้วค่อยมาเจี๊ยใช่ไหมหลกเจียงอีหมั่งเลยว่าเนี่ยไก่ห้างเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ไก่ห้างเนี่ยที่ที่ก่อแถวนี้จะมีจิตวิญญาณอ่ะที่เชาะ พอเฮียตีไหลเถงเนี่ยแล้วก็อูอูนั่งไหลเถงตัวตัวซี่ละกง
โกหุง คุก เกีย
เขีย
คุกเขียกนะครับ
โกหุ
โกหุงถูกเขียก
คุกคือเขียแปลว่าอะไรอะกง
เก
เก
เกก
ซิม
เกกซิม โกฮุง
คุกเขีย
คุกเสกเก็กซิมแสดงว่าพวกนี้โกฮุงก็คือวิญญาณมีความทุกข์อย่างเงี้ยกงใช่ไหมครับโกฮุงเนี่ยแปลว่าวิญญาณไหมแต่ว่า
พวก
พวก
นี้
ทุก
ทุกข์มาก
เพราะ
เพราะ
ตอนเป็นคนไม่สร้างบุญ
อ๋อผมก็เลยคือก็มีทหารมาด้วยอุกุงตุ๋ยมามาเฝ้าแล้วก็วันนั้นก็มีจอกิมกิมซัวโหอีนะครับแล้วก็เกียวหัวยิกที่ต่อทางเปียเนี่ยก็เขียนคำว่าหอวังกงคือโหอีแต่ถ้าถ้าอีโต้กลุ่มเนี่ยก็ก็คือคือที่ไก่ตัวเนี่ยที่ที่ต่องานกาชาติคือเกียแล้วหลังนั้นไอ้ไอ้คือชุกชุกสี่อ่ะคือตัวตัวโหชุกสี่แล้วก็ผมเรื่องก็อีเซียนี่เนี่ยเผาเผาไม้กระดาษนี่คือนี่คือชุกสี่อ่ะตรง
พ่อ
แล้วอากงแล้วอย่างนี้อย่างไรจะได้ไก่ฮังจิงโป่เซียงลี่ห่อนะตรงนั้นอย่างนี้คงเอาผ้า
สี
เอาเนี่ยเนี่ยสามอันให้อากงเจิมหน่อย
มายัง
มาแล้วมาแล้วอากงอันนี้จะเจิมอากงไอจะไปผูกไว้ที่ต้นต้นไผ่
ทำอะไร
จะผูกไว้ที่ต้นต้นต้นไผ่อากงนี่ไงต้นต้นไผ่ต่อห้างด้วยแล้วต่อต่อ
อิน
อากงนะอันนี้ขออากงดูตรงนี้หน่อยเอาเอาเอากระด้งมาหน่อย
อยู่นู่น
อากงลูกลูกสาวเนี่ยอีไอคือจังศรีสะเกษเนี่ยแล้วอากงถ้วยนะดูในรูปถ้วยนะแล้วที่ต่อยอีอู
ปึง
ปึงปึงปึงเถากงมาต่อตรงนี้ก็อากงนี่จะให้อากงถ้วยนี่ปึงเถากงมา แล้วดีกับอีกตีตีจูเอีย ยังไงก็ต้องแบบว่าอีเจกงมากครับเจียงไรไอคือจอเซียงลี่อยู่แถวแถวนั้นน่ะจะจะจะคือกับอี จนีจอ
ดุ
ดุดุเหรอกง ดุแล้วเราจะทำยังยังยังไงดี แต่พอเอียหนึ่งก็ ใจดีนะ ไม่ใจดีหรอดุอ่ะ
ใคร
ใคร
ไป
ไป
เล่น
เล่น
ดูสิ
ดูสิ
ขา
ขาไม่
ไม่ หัก
หัก
ก็
ลองดู
ลองดู
โอ้ ดุเหรอ แล้วถ้าเจียงไรจะไปอยู่แถวนั้นต้องไปทำยังไงกงต้องไปเจรจาต้องไปแห่แห่
เอาใจ
เอาใจ เอาใจ เอาใจ แล้วจะทำยังไงเอาใจคือไปหมดเสียเลยอาทิคือคือเชงเชงกู ไปไหว้เจ้าไปขอพรดีหรือว่าจะไป อุทิศบุญ
ไป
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 แช่ไปแช่
ไปไปแชร์กล้วยเหรอ
แซ่
แ
แ
สาม
สาม
แส่
สามแส
ซาแซไปซาแซถึงไหนกง
หมูกล้วย
โง่กล้วยอ๋อไหว้ไหว้ซาแซกับหมูหมูหมูกล้วยถึงไหนกง
ไป เผา
ไปเผาด้วยอ๋อเผาด้วย
ไป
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 ไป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 
ไปกิน
กิน
กินหวย
กินหวยเหรอ
เต๋า
เตา
กินเต๋า
เต๋า
ทุก
ทุก
ครึ่ง
ครึ่ง
ปี
อ๋อเพราะเพราะอีเพราะที่ตรงนั้นอ่ะมันมันที่ตรงเนี้ยมันกึ่งไงกึ่งกึ่งที่ก็ แต่อาปึงเผากงมากเลยแสดงว่าเกียรติคือหมวดเยแซ แล้วจะอ่อยเฮงที่เหนือกงอ๋ออย่างนี้รู้ละ
จิ้ว
จิ้วอ๋อถวายจิ้วด้วยนะกงถวายเหล้าด้วยเท้าถวายจิ้วด้วยนะ แล้วมีอะไรอีกไหมกง
เฮง
อ๋อรู้วิธีแล้วหมดออกอากงอันนี้จะให้อากงถ้วยนะ คือ คือที่เนี่ยที่ที่ โนเกียอีเกไลเนี่ยประมาณเนี่ย ที่เนี่ย มันเป็นบ้านเป็นอย่างนี้
ตาม
ตาม
ถาม
ถามถ้า คือท่านเซียโจ้บอกว่าถ้าเจียงไร่คือเนี่ยเกียเกียเซียโจ้คือแล้วคือถ้อยอ่ะคือแล้วพอพอที่แถวเนี้ยรู้สึกมันแรงอ่ะแล้วแล้วอากงตรงเนี้ยต้นไม้ต้นนี้ทำไมเขาผูกผ้าของอีอุซิงต่อโดยพ่อยมั้งเนี่ย มีมีมีอะไรอยู่ไหมครับใช่
ใช่
อย่างเงี้ยบ้านหลังเนี้ยเราจะต้องทำยังไงอากง ถามเซียโจ้
จัด
จัด
การ
ให้เซียโจ้จัดการเนี่ยแล้วโทยอีโตยโป้ยเนี่ยด้านในบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ยคง บ้านเก่าเป็นบ้านเก่าคง ให้เสียโจ้
ให้
ให้
จี้
อี
ให้อี
อี
อีให้อี
อี จัดการ
จัดการเอออากงอากงก็ถามหน่อยโนเกียบอกว่าถ้าต่อไปเนี่ยถ้าเขาจะไปจอทำปลูกไข่อ่ะอีเช่าไข่อ่ะเนี่ย
จัดการ
จะดีหรือเปล่า
ไม่ดี
ขายผักดีไหมทำผักไม่ดี
ไม่ดี
ได้โนเกียอย่างไรเขาอย่างนี้เขาเขาจะไปทำอาอาชีพอะไรดีอะคง
สืบ
สืบงาน
สืบสืบงาน
งาน เก่า
เก่า
พ่อเขาบอกให้เขาไปทำใหม่อะคง
ห้า
พ่อเขาบอกให้เขาไปทำนี่ก็โนเกียบอกเออถ้าอย่างนี้ไปไปปลูกปลูกปลูกผักแล้วไปขายไป
ลำบาก
ลำบาก
ลำบากเหรออ๋อเพราะมันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีมันมันปลูกในในท่อน้ำ
ก็
ก็
ลองดู
ลองดู
ลองดูลองดูอากงก็บอกว่าให้ไปสืบ อาชีพเก่าของเขา อีกับอาชีพเก่ามันเดียวแต่อากงนี่ไงโรงแรม โรงแรมเกตสิริแล้วเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเสียโจ้บอกว่าเดี๋ยวต้องไปแก้ด้วย
โรง
ลง
โรง
เตี๊ยม
เตรียม
เตรียมสีเป็นโรงโรงโรงเตรียมแล้วอีบอยนั่นด้วยบอยฮุงฮุงเกี้ยด้วย ฮุงอิงอ่ะบอยฮุงอิงอ่ะอันนี้โรงโรงโรงแรม
กุย
อุ๊ย
กุ้ยกุ้ยเยอะเหรอ
กุย กุย
กุ้ยเยอะใช่ไหม
พี พีละ
ผีเยอะใช่ไหมอากง กุ้ยเยอะผีเยอะ
ครับ
ผีมันเยอะอากงอ้วกเข้าใจว่าเสียโจ้จะบอกว่าผีมันเยอะ เอออากง ป้ายอ่ะป้ายที่ในงานเนี่ยเอาไปเก็บอยู่ที่ชั้นใต้ดินไก่ห้างเนี่ยอากง แล้วในนั้นคือจะมีองค์เออเขาเรียกว่าหมิงหมิงหมิงซิงอ่ะเจ้าเจ้าเจ้าประตู
เอาอะไร
จะทำให้ร่ำร่ำรวยเลยนะอากง
เอาอะไร
คือไปช่วยเพราะโถยโป้ยในห้างอ่ะมันมันมันมีพวก
มีเกสร
วิญญาณเยอะ ดีแม่กงดีนะกงนะ ดีใช่ไหม มีอะไร มีอะไรไม่คงจะบอกไม่ใกล้อากงก็เดี๋ยวปัดหน้าโผล่ผมคือมือ
ห่อ
นะโดยเสือครับอากง อ้าว นี่นี่นี่เธอ
จ้า
ถึงคิวเธอแล้ว
เอาจบแล้วเหรอคะ
ของโอ้ยของเฮียไม่มีอะไรอากงเขาอนุญาตเดี๋ยว
ให้แขก
เดี๋ยวอากงอากงแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้แขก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 ก่อนก็ได้ค่ะเฮีย
ไม่อา อากง เหล่าเก้า
เยี่ยมเยี่ยมไหมยัง
เหล่าเก้า จะให้พวกนี้เดี๋ยววันนี้ตีใหญ่ไล่ก็เสร็จได้ผม เหล่าเก้า หมูเกือบหมดแล้วอากงเกือบหมดแล้วไข่สิงเยี่ยไข่เจิม เฮงเฮงตัวยกชัย
ยังไม่ต่อเลยอุ้ยแล้วอันนั้นล่ะมีเชโด
มีหลายแผ่นอากง
เอากูเยอะมาก ค่ะ
เฮงเฮง อันนี้น้ำเหมือนน้ำ เฮงเฮง
ครับผม
ทับอิ่งทับอิ่งอันนี้อากง เฮงเฮงหมดแล้ว ทับอิ่งทับอิ่ง เอ้าเด็กเด็กเขาจะนอนละเดี๋ยวให้ให้ตรงนั้นเขาก่อนแล้วเขาจะมาจุดจุดธูปมาคนคนที่ห้า
หนูจะจบท้ายเอง
โอ้ยโอ้ยเกือบหมดอากง
อะไรอีกอะเฮีย
อันนี้ของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เอาโอมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของที่นี่อากง อากงห้อยอ่างเปาไต่เสียหุบโจ้ไปอ่างเปา ยกให้อากงเดียวคือว่า
ไหน
แตะเอีย
แตะ เอีย
แตะเอียมันอย่างนี้อากง
แตะเอีย
อากมลเนี่ยของอีเซียด้าเนี่ยไอเองยีจับผัวเองหยิบตัวป้อยแล้วโหนางในเทียมมุงเจ็กเป้าโง่จับผัวเพราะว่าอาทิเจ็กเจ็กแตะนึงอากง
ห่อ
อ๋อ แสดงว่าที่อากงก็นี่อากง ให้เฮงเฮง เดี๋ยวเกิดลืม
ไทย
ใคร
คน
คน
จีน
ใครคนจีนว่าถึงนั่งใครคนจีน
เรียกแม่งมาแล้ว
มือ
มือ
ยกมือ
ใครคนจีนยกมือว่าแน่นอน
แม่ไปไหน
ถาม
ถาม
หน่อย
หน่อย ว่า
ว่าไม่ใช่ว่า
ไม่
อ่าง
อ่างเปา
อัง
เปา
เปา
กับ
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 แตะ
แตะ
แตะแตะเอีย
เอีย ต่าง
ต่าง
กัน หรือ
หรือ
เหมือนกัน
เหมือนกันเอาตอบเร็วตอบเร็ว
ยังไง
ยังไง อังเปากับแตะเอียอังเปาก็คือนางเถียดจี้ต่อต่อยปอยเถียอังเปาเนี่ยโหอีจอหัวฮี่แตะเอียก็คือนั่งจอคังคังขวยเจ็กเจ็กเจ็กนี้เนี่ยอยู่อูกังโหแกะแตะเอีย
อัง
อังแปลว่าแดง คือ
คือ
สีแดง
เปา
เปา
สอง
ก็แปล